ถ้าคุณเชื่อมแล้วมือสั่น หากคุณดูคลิปนี้จบคุณจะสามารถเชื่อมได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ เทคนิคการเชื่อมดีๆนะครับ เมื่อคราวที่แล้วเราก็ได้พูดถึงการหากระแสไฟที่เหมาะสมไปแล้วนะครับ ก็คาดว่าคงเป็นประโยชน์กับมือใหม่ บ้างนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ดูก็เดี๋ยวสามารถกลับไปดูได้นะครับแล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เป็นปัญหาหนึ่งอีกเหมือนกันนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าผู้ที่เริ่มสนใจงานเชื่อมนะครับ ที่ต้องเจอปัญหาแรกๆเลยนะครับ ไม่ต่างจากการเลือกกระแสไฟเลยนะครับ ก็คือมือสั่นครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นทุกคนครับสำหรับคนที่ เป็นช่างเชื่อมหรือว่าเพิ่งหัดเชื่อมหรือผู้ที่เชื่อมเก่งแล้ว เขาเคยผ่านจุดจุดนี้มาทั้งหมดนะครับ แม้แต่ผมเองก็ผ่านจุดจุดนั้นมาเหมือนกัน วันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆนะครับ ที่จะมาแชร์ก็จะมีอยู่สี่วิธีด้วยกันนะครับสี่ท่าจับหัวเชื่อมนะครับ ให้ แนวเชื่อมเราสามารถเชื่อมได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเทคนิคที่สี่เนี่ยจะเป็นเทคนิคที่สำคัญที่สุดนะครับ ยังไงอย่าลืม ดูให้ไปจนถึงเทคนิคที่สี่นะครับ เป็นเรื่องปกติมากครับที่เราจะเชื่อมแล้วมือสั่นเนื่องจากว่าการเชื่อมมันเป็นการจดจ่อนะครับ คือเหมือนเป็นการบังคับตัวเองให้เดินลวดเชื่อมไปในแนวที่ต้องการนะครับ ซึ่งมือใหม่จะมือสั่นมากนะครับ สั่นจนบางคนเชื่อมได้ไม่เป็นแนวเลยนะครับ รักษาระยะอาร์ครักษาอะไรมุมลวดเชื่อมไม่ได้เลย แม้แต่เดินเป็นเส้นตรงก็ยังเดินไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่างานเชื่อมมันเป็นอะไรที่ เกี่ยวข้องกับความแข็งแรงนะครับ หากเราเชื่อมไม่ดี เชื่อมมีตำหนินะครับ มันก็อาจจะเกิดอันตรายนะครับ ชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนอาจจะพังทลายลงมาได้นะครับ เพราะงั้นจึงสำคัญอย่างยิ่งนะครับ โอเคครับ พูดมาถึงขนาดนี้แล้วเรามาดูเทคนิคที่หนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นหัวเชื่อมที่เชื่อมทั่วไปนะครับ ของผมเป็นหัวที่ได้จากตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ เป็นหัวพลาสติกธรรมดานะครับ การเชื่อม ที่มือจะไม่สั่นนะครับ เป็นเทคนิคแรกที่ผมจะมาแนะนำนะครับ อันนี้เป็นหัวเชื่อมของเรานะครับ เราก็ จับสองมือเลยครับ จับสองมือแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ หัดลากใส่กระดาษนะครับ หากระดาษแบบนี้ อันนี้เป็นกระดาษที่ผมเตรียมมานะครับ เป็นขีด ขีดเส้นตรงแล้วก็เป็น มีเส้นการสายแนวลวดเชื่อมนะครับ เป็นตัวนี้ตัวสายผมเอามาแค่สองอย่างนะครับ หากใครต้องการเทคนิคการสายเพิ่มเติมสามารถหาดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ อ่า คราวนี้พอเราจับสองมือเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา ประคองแบบนี้นะครับ ประคองแล้วก็ หัดลาก หัดลากแนวเชื่อมนะครับ หัดลากลวดเชื่อมนะครับ ให้ตามตามเส้นที่เราขีดให้มันตรงที่สุดนะครับ โดยการลากนั้นจะไม่ได้ให้ลวดเชื่อมติดกับตัวกระดาษ ที่เป็นเส้นนะครับ ให้ห่างนิดนึงนะครับ โดยประมาณก็คือว่าหากเราใช้ลวด สองจุดหก นะครับ ก็ให้ห่างจากตัวกระดาษประมาณ สองจุดหก มิลลิเมตรนะครับ ตัวนั้นซึ่งจะเป็น อ่า ตัวนั้นจะเป็นระยะอาร์คที่เราควบคุมนะครับ อ่า เราเรามาก็มาลองหัดลากไปเรื่อยๆนะครับ จนเราชินนะครับ มันก็ จะเป็นอีกเทคนิคที่เราจะช่วยป้องกันมือสั่นได้นะครับ ก็คือว่า อีกมือหนึ่งจะประคองช่วยนะครับ อ่า แล้วมาดูเทคนิคที่สองนะครับ ก็เป็นการประคองเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นการใช้นิ้วประคองนะครับ อ่า เทคนิคนี้จะเห็นผลได้ค่อนข้างไวมากนะครับ ใช้นิ้ว แต่ว่า มือต้องใส่ถุงมือนะครับ เป็นถุงมือหนังนะครับ ในการประคอง ลวดแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากเดินขึ้นมา แล้วมือก็จะถอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถอยขึ้นมาเรื่อยๆ เมื่อลวดหมดเราก็จะถอยขึ้นมาเรื่อยๆ โดยรักษาระยะห่าง ที่เรียกว่าระยะอาร์คเท่ากันกับเทคนิคแรกนะครับ ส่วนเทคนิคที่สามนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเทคนิคแรกนะครับ แต่ว่าบางคนไม่ถนัดอย่างนี้นะครับ ก็จะให้สอดเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ลวดมันมีโอกาส ไปด้านหน้าได้นะครับ แต่ถ้าเราหนีบอย่างนี้เลย การที่จะประคองลวดให้มันนิ่ง มันค่อนข้างที่จะนิ่งกว่านะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ ก็ เชื่อมแล้วก็ประคอง ไว้นะครับ แล้วก็ เดินมาเรื่อยๆนะครับ โดยรักษาระยะอาร์คแล้วก็มุมลวดเชื่อมให้ถูกต้องนะครับ อ่ะก็มาถึงเทคนิคสุดท้ายที่จะมาแชร์กันนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นเทคนิคที่สำคัญมากนะครับ หากใครฝึก เทคนิคที่สี่แล้วนะครับ คุณจะไม่ต้องกังวลว่ามือจะสั่น ต่อไปอีกเลยนะครับ เทคนิคนั้นก็คือว่าการควบคุมลมหายใจของตัวเองนะครับ ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าการควบคุมลมหายใจมันเป็นยังไง เราลองหายใจแบบให้มันแผ่วเบานะครับ และมันสูดยาวๆออกช้าๆนะครับ มันจะทำให้มือเรานิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่ว่าเราจะจับหัวเชื่อมแบบไหนก็ตามนะครับ มันจะทำให้เรานิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ผมแนะนำมากที่สุดนะครับ แนะนำกว่าเทคนิคที่สองกับเทคนิคที่สามนะครับ ยังจำกันได้ไหมเทคนิคที่หนึ่งก็เทคนิคที่สองก็จะเป็นในลักษณะของการพาดลวดเชื่อมบน บนมือแบบนี้นะครับ เทคนิคที่สอง ไม่ใช่ เทคนิคแรกก็จะเป็นการจับแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าเทคนิคนี้ก็ ใช้ได้พอสมควรนะครับ เทคนิคที่สองก็จะเป็นการพาดบนบนมือบนนิ้วชี้แบบนี้นะครับ เทคนิคนี้ใช้ค่อนข้างได้ผล รวดเร็วเห็นทันใจเลยนะครับ ว่าลวดเชื่อมเราจะไม่สั่นนะครับ และเทคนิคที่สามก็จะเป็นการใช้นิ้วหนีบ เทคนิคนี้ก็จะ ดีขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งเทคนิคที่สองกับที่สามเนี่ยมันจะมีปัญหาว่า เราต้องใส่ถุงมือที่เป็นถุงมือหนังเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราต้องใส่อยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่า ยังไงต่อให้ใส่ถุงมือ มือเราก็จะร้อนอย่างแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่ามันจะร้อนอย่างแน่นอนต่อให้ คุณใส่ถุงมือหนาแค่ไหนมันก็จะร้อนเสร็จแล้วถุงมือมันก็จะเสียนะครับ ซึ่ง อาจจะเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ค่อนข้างชั่วคราวนะครับ สำหรับมือใหม่ผมบอกเลยว่า ใช้ได้แต่ว่าไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยให้ใช้ แบบนี้นะครับจะดี จะค่อนข้างดีนะครับ บวกกับการฝึกลมหายใจของเราไปด้วยนะครับ ลองหายใจ นะครับ แผ่วแผ่วเบา ลึกๆช้าๆนะครับ แล้วก็ลองเชื่อมกับกระดาษก่อนนะครับ แนะนำให้เชื่อมกับกระดาษก่อนนะครับ หัดหัดลองเชื่อมกับกระดาษนะครับ ขีดเส้นมาแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสายในลักษณะไหนก็ตามนะครับ ให้หัดกับกระดาษก่อน เพราะว่าถ้าไปหัดกับตัวงานเลยเนี่ย ผมเกรงว่ามันจะท้อก่อนนะครับ เชื่อมยังไงก็ไม่ได้ กลายเป็นว่างานเชื่อมเป็นงานที่ยากเกินไป ทั้งๆที่ งานเชื่อมไม่ได้เป็นสิ่งที่มันยากเกินไปนะครับ ทุกคนสามารถฝึกและทำได้นะครับ ขอแค่ฝึกแล้วก็เป็นเป็นไปตามอย่าง ถูกขั้นถูกตอนของมันนะครับ หากฝึกไม่ถูกขั้นถูกตอน ผมบอกเลยว่ามันจะค่อนข้างที่จะยากนะครับ เหมือนเรา อยู่เลเวลหนึ่งอย่างเงี้ยเราไปเชื่อมเลเวลห้าเลเวลหกเชื่อมงานที่มันแบบ special ห้าจี หกจี อะไรพวกนั้น มันจะเป็นอะไรที่ยากเกินไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมคิดว่า คงเป็นประโยชน์ ได้บ้างนะครับสำหรับมือใหม่หรือผู้ที่สนใจเกี่ยวกับงานเชื่อมนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่างานเชื่อมตัวนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับความแข็งแรงนะครับ ซึ่งมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ หากเราเชื่อมได้ไม่ดีนะครับ การคำนวณแรงอะไรต่างๆ ถูกคำนวณ จากแนวเชื่อมที่สมบูรณ์แข็งแรงทั้งหมดเลยนะครับ ผมบอกเลยย้ำอีกทีว่าทั้งหมดนะครับ หากวันไหนที่คุณเชื่อมงานที่ไม่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ นั่นหมายความว่าความแข็งแรงที่วิศวกรหรือว่าพวก welding engineer คำนวณไว้นะครับ มันก็จะลดลง มันลดลงนั่นหมายความว่ามันมีโอกาสเกิดการพังทลายได้นะครับ อันนี้เป็นก้าวแรกก้าวเล็กๆนะครับ แต่ว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับมือใหม่ คาดว่าเทคนิคต่างๆเหล่านี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ ไปต่อยอดให้ชิ้นงานของพี่น้องชาว diy หรือผู้ที่สนใจงานเชื่อมต่างๆ มีงานที่ ดีและสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครั้งหน้าจะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการเชื่อมประเภทไหนอะไรยังไงนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะพยายามมา พูดบ่อยๆแบบนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมไปฝึกกันนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ